เสือศักดิ์จะยกตำแหน่งหัวหน้าให้ใคร ไอ้
ເອົາໜຶ່ງທ່ອນພໍມື້ນີ້ ເອົາທີລະທ່ອນເນາະ
ก็ชิงเป็นลูกเขย
ເພາະວ່າສອນໃໝ່ ຮຽນໃໝ່. ຂ້ອຍກໍຮຽນໃນຢູທູບ ບໍ່ໄດ້ຮຽນມາຈາກໃສ ບໍ່ມີຄູບາອາຈານ ກໍຮຽນໃນຢູທູບນີ້ແຫຼະ. ຟັງໄປເບິ່ງໄປ ເພິ່ນເຮັດແນວໃດ ເພິ່ນທຳແນວໃດກໍທຳໄປນຳເພິ່ນ ເທື່ອລະຄອດສອງຄອດ. ອັນນີ້ກໍຊິມາລອງເບິ່ງ ຊິເປັນຢູ່ບໍ່ ຂ້ອຍກໍຮຽນມາກັບເພິ່ນເຮັດຫັ້ນແຫຼະ ເທື່ອລະຄອດສອງຄອດໄປ.
พี่บุญรอดอยู่นี่เอง ฉันกับพี่สายจะออกไปเก็บของป่า จะไปด้วยกันไหม
ไม่อะ ไม่อยากเป็นก้างขวางคอใคร
ภูเขาไม่ได้ไปด้วยหรอก เขาคุยอยู่กับลุงศักดิ์
โอกาสดีๆ แบบนี้ไม่มีแล้วนะ
เอา แล้วรออะไรอยู่ล่ะ รีบไปสิ
ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมพี่ยุให้บุญรอดลกหัวลกหางเนตรทราย ระหว่างไอ้ภูเป็นหัวหน้ากับไอ้บุญรอด ใครมันจะสอยลงมาได้ง่ายกว่ากัน
คุณไม่น่าปล่อยให้หมวดสีชมพูหนีไปได้เลย
แหมท่านครับ ด้วยความเคารพเลยนะครับท่าน ผมยิงหมวดสีชมพูเข้าเต็มหน้าอก ยังเอาไม่อยู่เลยครับ แล้วท่านว่าผมจะไปจับหมวดสีชมพูได้ยังไงครับ
มันก็จริงของคุณ แต่ที่หมวดสีชมพูเขาบอกว่าเขาต้องอยู่ที่ชุมเสือ เขาถึงจะจับเสือศักดิ์ได้ คุณเชื่อเขาหรือเปล่า
เชื่อครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งไม่เชื่อ เชื่อครับ เพราะว่าถ้าหมวดสีชมพูไปเข้าพวกกับเสือศักดิ์จริงๆ ป่านนี้ผมคงไม่มีโอกาสมายืนคุยกับท่านแบบนี้หรอกครับ
แล้วเรื่องลูกสาวผมไปถึงไหนแล้ว
เรากำลังแกะรอยอยู่ครับ แต่ว่ามีบางอย่างที่น่าสนใจอยากให้ท่านดูครับ
คุณครับ เอาตัวเข้ามา
นี่ครับ
นี่คือนายสิน หนึ่งในลูกน้องของมหาลัยครับ
นี่
ຖືກແດ່ບໍ່ຖືກແດ່ເນາະ
สอบสวนเอง
ມືໃໝ່ຫັດຫຼິ້ນ ຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍເນາະ.